สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรามาจากชมรมวิชาชีพสาขาวิชาการบัญชีค่ะ
พวกเรามาจากชมรมวิชาชีพสาขาวิชาการบัญชีค่ะ
วันนี้เราจะมาประดิษฐ์ถังขยะจากขวดน้ำค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าวิธีการทำและวัสดุอุปกรณ์ของเรามีอะไรกันบ้างตามมาเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็ได้แก่ขวดน้ำนะคะ แล้วก็กาวร้อนเทียน แล้วก็จะเป็นไฟแช็กนั่นเองค่ะ
ขั้นตอนแรกจัดวางเรียงขวดน้ำตามลักษณะที่เราต้องการ ขั้นตอนที่สองติดกาวยึด ติดกาวเข้ากับขวดน้ำ เพื่อยึดติดกันกับขวดน้ำอีกขวดหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความสูงตามที่เราต้องการ หลังหลังจากเราทำขวดน้ำเสร็จ เราก็นำถุงขยะลงไปครอบในถังขยะ
วิกฤตโลกร้อนเป็นภัยที่ทุกคนต้องยอมรับ เพราะทั้งหมดนี้เกิดมาจากการกระทำของมนุษย์
สองมือเราสองมือเธอช่วยกันลดขยะค่ะ
และวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ